มา อันนี้ตามเตรียมทำสังฆทาน ทำบุญ100 วันเนาะ คุณแม่วันเพ็ญ โอ้โหมีผู้ช่วยมาด้วยดูสิเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยผู้ช่วยเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เขินชื่ออะไร
อ้าวเขินเลยผู้ช่วย
อยากมาแล้วก็มาเขิน
อันนี้ วิมลชื่ออะไรนะเธอ
วิมลเกศสุวรรณ
วิมลเกศสุวรรณ
ไพศาล
ไพศาลเพ็งบุปผา
คุณย่าสำลี
คุณย่าสำลีเกศสุวรรณ
คุณยายสวย
คุณยายสวยเพ็งบุปผา
นายเบิ้มแสน
นายเบิ้มสุรสิทธิ์แสนตาแสง
คนนี้ยังแต่ว่าเผื่อไว้ก่อน
<laughs> คนนี้ยังไม่ อันนี้ทำบุญ100 วัน เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ
เจ้าภาพจงเจริญ
คุณแม่วันเพ็ญแสนตาแสง
รูปก็ชัด
ก็มีสังฆทาน